คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงความหวังในการเลือกนายกอบจ.ราชบุรีว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่สุดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ชาวราชบุรีได้รับการพัฒนาอย่างดีที่สุดและรับงบประมาณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยงบประมาณ4ปีจำนวน 3,000 ล้านบาทโดยนายวิโรจน์ยังกล่าวถึงประเด็นทางการเมืองที่เคยบอกว่ามีลุงไม่มีเราแต่ขณะนี้พรรคพลังประชารัฐมาอยู่เป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนว่าตนคิดว่ามีเราไม่มีลุงมันคือการร่วมงานฝ่ายค้านเราจึงต้องตั้งหลักและทำงานให้ดีที่สุดตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการกำกับดูแลนโยบายที่ขับเคลื่อนด้วยรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าสามารถร่วมงานกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้หรือไม่นายวิโรจน์ระบุว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับการทำงานร่วมกันคงต้องนำผลประโยชน์ของประชาชนและทำหน้าที่ที่ได้รับในฐานะฝ่ายค้านเป็นหลักก่อนส่วนที่มีคลิปแชร์ในโลกโซเชียลที่นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเคยพูดติดตลกว่าทั้งสองพรรคอาจได้มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันนั้นนายวิโรจน์ระบุว่ามันก็ดันเป็นจริงขึ้นมาเนาะนี่เป็นการเมืองสุดท้ายก็ต้องมองว่าหน้าที่ของเราคืออะไรนั่นคือการตรวจสอบรัฐบาลที่ดีที่สุด
เมื่อกี้ผมฟังณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์หรือสสกาย ผู้พิฆาตปลาหมอคางดำแล้ว ผมละสั่นละลิกละลิก ไอ้ผมเนี่ยก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์สสสองสมัย ก็เปลี่ยนมาสามพรรคเหมือนกัน พรรคแรก อนาคตใหม่ เราก็รู้ครับว่า ชื่อคงจะแสลงใจพวกมันฮะ เพราะพวกมันใหม่ก็ไม่เอา อนาคตก็ไม่คิด พออนาคตใหม่ยุบแม่งเลย โอเคโอเค ผมก็เลยบอกหัวหน้า คุณพิธาว่า ชื่อพรรคใหม่ ไม่ต้องมีคำว่าใหม่ ไม่ต้องมีคำว่าอนาคตเพราะว่าเราก็เกรงใจพวกเขาเหมือนกัน ยอมถอยสักก้าว พอมีคำว่าสักก้าวเอาละ อย่างน้อยๆมันต้องอยากก้าว แรกๆจะตั้งชื่อว่าพรรควิ่งไกลนะ แต่เกรงใจเขา เอาก้าวก็พอ แต่ก้าวเนี่ยขอต่อรองสักหน่อยได้ไหมเอาก้าวไกล ปรากฏ ไอ้คนพวกนี้ไกลมันก็ไม่เอา มันอยากอยู่ที่เดิม ก้าวมันก็ไม่ก้าวมันอยากนอนคดไม่รู้นอนคูไม่เห็นอยู่แบบนี้ สุดท้าย ก็เหมือนเดิม ถอยจนไม่มีที่จะถอย สุดท้ายถอยมาถึงจุดหนึ่งหันมองไปข้างหลังหันมองไปข้างหน้า เจอใคร เจอประชาชน วันนี้ พวกเราต้องพึ่งตัวเองแล้ว ไม่มีหลวงพ่อไหนที่ห้อยคอแล้วสบายใจเท่ากับหลวงพ่อประชาชน แม่หลวงพ่ออนาคตใหม่ก็โดนกระชากสร้อย หลวงพ่อก้าวไกลก็โดนกระชากสร้อย ไม่ต้องพูดถึงหลวงพ่อป้อมนะฮะ วันนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้เหลือหลวงพ่อเดียวหลวงพ่อประชาชน และประชาชนชาวราชบุรีในวันที่1 กันยานี้ เราจะไปกาเลือกนายกอบจ.ที่ชื่อชัยรัตน์หรือคุณวุนเบอร์ มีหลังบ้านหลังไมค์ ไลน์มาบอกผม ส่งข้อความมาบอกผม บอกว่าคุณวิโรจน์ครับเขาแจกกันแล้ว แจกจริงไม่จริง โอ้โห ไอเราก็พาซื่อครับบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนนายกดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่แจก สายรายงานบอก แจกแบบนี้ไม่มีดิจิตอลแจกสดๆเป็นแบงค์ร้อย2 ใบ 4 ใบ ผมก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เอาแบงค์ม่วงใบเดียวเลยให้มันได้500กันไปเลย สายรายงานว่าไม่ได้ถ้าแจก500พวกมันเหมือนด่าตัวเอง ก็เลยจบที่400 500แจกแล้วละอายใจ แม่ แล้วผมก็ถามกลับ ผมไม่พูดอะไรเลยนะวันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องนี้เท่าไหร่ผมเลยไลน์ไปถามกลับว่าแล้วจะเลือกคนแจกไหม คำตอบคือไม่เลือกใช่ไม่ใช่ ไม่เลือกใช่ไม่ใช่ แล้วผมก็ถามต่อแล้วรับดีไม่ดี รับดีไม่ดี คนเขาเอามาให้เอาไม่เอา โอ้โหถือว่าเป็นค่าน้ำมันรถ เอาไว้เติมน้ำมัน แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มากาเบอร์ โอ้โหได้อย่างนี้มันชื่นใจ ไม่ต้องคุยกันแล้วว่ารับมาแล้วคุ้มไม่คุ้มผมเชื่อว่าคนราชบุรี วันนี้มีฉันทามติแล้ว เรารู้ดีอยู่แล้วว่ารับไม่กี่ร้อยกับเวลาที่เราต้องสูญเสียไปอีก4 ปี เราเลือกตั้งนายกครั้งละ4 ปีใช่ไหมครับ เลือกเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงเลือกได้18ตีกลมๆสัก20สมมุติว่าเราอยู่ถึง80เราเลือกได้60ปีเลือกได้กี่ครั้งฮะ15ครั้งนี่ยังไม่นับพวกสีกากีทำรัฐประหารอีกนะเลือกได้เต็มที่10กว่าครั้งเราเลือกมากี่ครั้งผมไปเดินหาเสียงเขาก็บอกว่าเหมือนเดิมผมก็ถามกลับว่าแล้วพี่เลือกแบบใหม่ไหมเล่าเขาก็บอกว่าก็เลือกแบบเดิมเอ้าพี่ครับถ้าเกิดแฟนเราเป็นคนเดิมเราถูกซ้อมก็ถูกซ้อมเหมือนเดิมใช่ไม่ใช่ถ้าเราถูกว่าเราก็ถูกว่าเหมือนเดิมใช่ไม่ใช่มันเม้มเงินเรามันก็เม้มเงินอยู่วันยังค่ำใช่ไม่ใช่มันแอบดอดไปเที่ยวมันก็เที่ยวเหมือนเดิมใช่ไม่ใช่แต่พอเราจะเลิกกับมันในวันนี้ครบ4 ปีทนไม่ไหวแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราว่าจะทนอยู่กับมันอยู่อีกหรือเปล่าทนไม่ทนทนไม่ทน1 กันยากาเบอร์นี่ผมชวนเปลี่ยนคู่สมรสเลยนะเพราะเราอยู่กับพวกเขามากี่ปีแล้วหลายปีมากๆเงินก็เม้มหนีก็หนีเที่ยวงานการไม่ทำโอ้โหถ้าไปหยิกหูได้นี่ลงจากเวทีไปหยิกหูมันมาแล้วดังนั้นนะผมคิดง่ายๆนะเงิน700กว่าล้าน4 ปีเกือบ 3,000 ล้านนะ 3,000 ล้านนะเราไม่อยากเห็นโรงพยาบาลวันนี้คุณหมอตั้งใจทำงานเต็มที่เจ้าหน้าที่ตั้งใจทำงานเต็มที่ขาดอย่างเดียวคือขาดงบประมาณถ้าเราเติมงบประมาณลงไปเบาหวานความดันทำฟันรู้ว่าไม่อยากเป็นแต่ถ้าเป็นไม่ต้องไปแออัดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดดีไม่ดีคุณหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดจะได้ทุ่มเทรักษาคนไข้ที่อาการหนักเขาก็จะได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพขึ้นโรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดราชบุรีคุณครูตั้งใจทำงานเต็มที่แต่ถ้าเราเติมงบประมาณให้กับอาหารกลางวันสักนิดหนึ่งให้ลูกหลานของเราได้กินอิ่มผลการเรียนก็ดีขึ้นโภชนาการก็ดีขึ้นร่างกายก็แข็งแรงอย่างนี้เอาไม่เอาเราอยากได้เศรษฐกิจในจังหวัดราชบุรีที่ดีถ้าเราทำระบบขนส่งเชื่อมอำเภอล่ะให้คนราชบุรีเชื่อมถึงกันย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ในราคาที่ย่อมเยาคนก็จะเหลือเงินในกระเป๋าเอาไว้จับจ่ายใช้สอยตามตลาดอย่างนี้เศรษฐกิจราชบุรีก็ดีขึ้นอย่างนี้เอาไม่เอา ที่ผ่านมาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเงินงบประมาณจะตกถึงมือชาวราชบุรีเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบไม่มีเงินทอนหรือเปล่า นี่ก็ตั้งข้อสงสัยกันไป แต่ผมรับประกันว่า คนอย่างผมเห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นศัตรูกับคอร์รัปชัน ผมขอรับประกันให้คุณชัยรัตน์ว่าคนคนนี้จะโปร่งใสและเป็นนายกอบจ.ราชบุรีที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ราชบุรีเคยมีมา เขาจะเป็นนายกอบจ.ราชบุรีที่ใช้เงินงบประมาณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงมือชาวราชบุรีทุกบาททุกสตางค์ดีไม่ดี และไม่ต้องผมการันตีถ้าวันใดวันหนึ่งมีปัญหาเดี๋ยวเจอวิโรจน์แต่ยืนยันว่าไม่เจอเพราะคุณหวุนทำงานเต็มที่แน่นอน ท้ายที่สุดนี้1 กันยากาเบอร์ไหนไม่ได้ กาเบอร์ ลูกเดียว เพื่อนข้างบ้านฝั่งตรงข้าม อะไรก็เกี่ยวแขนชวนกันไป และเรา จะประกาศชัยชนะ ประกาศโอกาสใหม่โอกาสของการพัฒนาของชาวราชบุรีด้วยกัน
Music.